โอ้แดดดีมากนาโน แดดดีทะเลสวยมากนี่ไงโอ
นาโน โอ้
้
สวยมาก
อันนี้สวยมากนะเราจะทำลายปราสาทตรงเนี้ยให้พังหมดเลยเอา one two three go 1 2 3 4 5 โอ้โห
โอ้โห
เอานาโนสวัสดีเพื่อนๆเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้จะเล่นทรายค่ะ
นาโนจะไปเล่นบล็อกทรายนาโนจะไปก่อปราสาทนะใช่ไหมก่อปราสาททรายนี่เลยนาโนซื้อไว้จะไปก่อเป็นปราสาททรายใช่ไหม แล้ว
ไม่รู้ก่อนมันเป็นภาษาซ้ายหรือเปล่า
เป็นไหม
ไม่เป็น
ทำไมไม่เป็น ต้องเป็นสิ
ไม่เป็น
เดี๋ยวก่อให้สวยๆเลยนะก่อปราสาททรายสวยๆถ้านาโนก่อไม่ได้นะ
ทำเป็นภูเขาก็ได้
เอาเป็นภูเขาได้
ง่ายๆ
โอเคเป็นภูเขาใช่ไหม ถ้านาโนก่อไม่ได้นะเดี๋ยวจะขุดทรายแล้วก็ถมนาโนทับนาโนเลยเอาไหม ทับนาโนเลยนะเอาไป one two three โอ้แดดดีมากนาโน แดดดีทะเลสวยมากคนเล่นกันเต็มหาดเลยนะอยากเล่นน้ำทะเลอ่ะ น้ำขึ้นพอดีอ่ะแบบนี้น่าเล่น
ใครที่จัง
นี่ไงทรายเราถึงหาดทรายแล้ว นี่ไงปราสาทอันนี้เราจะสร้างปราสาททราย ตักทรายใส่นี่เลยเดี๋ยวเราจะสร้างปราสาททรายด้วยอันเนี้ยมันจะเป็นปราสาททราย อ๋อได้แล้ว นี่เต็มแล้วนะเพื่อนๆเต็มแล้ว
ต้องเอาน้ำด้วย
อ๋อเห็นไหมอ่ะถ้าไม่เต็มก็ทำใหม่ โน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  เห็นไหม
ว้าว
เป็นปราสาททรายแล้ว
เออ
นี่
จริงเห็นไหม
มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรโน
ฐานมัน
แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
โอ้
นี่ไงโอ้
นาโน โอ้สวยมากนี่
อันนี้สวยมากอะเนาะ
โอ้ของนาโนก็สวยมานาง
มันเป็น พ่อมาดูสิ
นี่ นาโนดูอันนี้ของพ่อสิ
เป็นไม้น้ำปูเนี่ยนี่สวยมาก
ปราสาทพ่อนี่ มี
อันนี้สวยต้องขอให้มัน
อันนู้นไม่รู้มีไหม พ่อเราโดนจะทลายปราสาทแล้วนี่
ทำไม่สวยเหรอเดี๋ยวก็ทลายเสร็จก่อน
<laughs> เอาทำใหม่เร็วทำใหม่ให้สวยๆเร็ว
เดี๋ยวทำใหม่ให้สวย ให้เอาทรายเปียกๆ
ต้องนาโนต้องเอาฝักบัวไปเอาน้ำมาหน่อยอ่ะ
ไม่น้ำขึ้นมาแล้ว
เราไปตักเร็ว เราไปตักน้ำ ตักเลย
ไอ้แล้วไอ้แล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราทำหลายอันเลยเราทำหลายๆอันแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำลายมัน
ก็นาโนเหยียบ
โอเคไหมเราทำปราสาทให้สัก 4-5 อันเลย นี่ นี่ อีกอันหนึ่ง สวยไหมนี้
โอ้สวย
อันนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราทำ5อันเลย โอ้ยอันนี้โหทำลายแล้วเนี่ย
อันนี้กี่อันแล้วคะ
1 2 3 4
นี่จะทำอันที่4นะคะ
ใช่ ภาษาอันที่3
นาโนรูนสีสวยไหม
โนรู้นี้นะ
เอ้ย สวย เขียนแล้วเนี่ย
น้ำมันขึ้นมาแล้ว
เขียนแล้วเนี่ย
เตียแล้ว
เสียแล้วเหรอคะ ลองเอาเปียกๆดู
เอานี้เอาทรายเปียก
เปียกดูว่าเป็นยังไงนะ โอเค
ๆ ทรายใหม่เลย อันนี้แน่นมาก
มาดูนั้นจะเป็นยังไง อันนี้แน่นที่สุดเลย โอ้
เด็กว่ายังไง ว้า
โอ้
ว
ย
ได้เลย
ใช่
งั้นเราจะทำลายปราสาทตรงเนี้ยให้พังหมดเลยเอา one two three go 1 2 3 4 5 โอ้โห
โอ้โห
เราทำพังหมดเลยอ่ะ
เออ นั่นเลยมันต้องแน่นๆเห็นว่าจะสวย นี่เปลือกหอย
อันที่7 7อันเลย
7 อันพอไหมคะ
อ้าวอันที่7
7 อันพอไหม เอา9ไปเลย9พอดี
ที่9
อโนมาดูเร็วอโน ถึงเวลาทำอะไรคะ
อะไร
พร้อมหรือยังคะ
อ้าว one two three go เนี่ยเราเหยียบไปแล้วที่1ที่2ที่3โอ้โนเหยียบไปแจกก่อนเลยเหรอ
<laughs>
โนเหยียบไปแล้วที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9 โนเหยียบเลย
โอ้
เฮ้ยเหนื่อยมากโอเคเราก่อปราสาทกันเยอะมากเลย ก่อกันเหนื่อยมากสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กันเถอะค่ะบ๊ายบาย